ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำเนี่ย คนจนคนยากไร้ ใครเราที่จะสนใจเขา นี้เป็นคำถาม ที่จะพบกับคำตอบในรายการต่อไปนี้นะครับ
CGNTV.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life at cgntv กับผมอาจารย์บรรพต เมฆสถาพรกุล วันนี้เราก็จะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมสดุดีบทที่ 41 ข้อ 1 ถึง 13
สดุดีบทที่ 41 ข้อ 1 ถึง 13
พระยาเวห์จะทรงช่วยกู้เขาในวันยากลำบาก พระยาเวห์จะทรงป้องกันเขา และรักษาชีวิตเขาไว้ เขาจะได้รับพระพรในแผ่นดินนั้น ขออย่าทรงมอบเขาให้ศัตรูทำตามใจชอบ เมื่อเขานอนเจ็บ พระยาเวห์จะทรงพยาบาลเขา เมื่อเขาล้มป่วย พระองค์จะทรงรักษาเขาให้หายดี ส่วนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพระกรุณาข้าพระองค์ ขอทรงรักษาข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ พวกศัตรูกล่าวไม่ดีถึงข้าพเจ้าว่า เมื่อไรเขาจะตายนะ ชื่อของเขาจะได้สูญไป เมื่อคนใดมาเห็นข้าพเจ้า เขาก็พูดเท็จ ขณะที่ใจของเขาเก็บเรื่องร้าย เมื่อเขาออกไป เขาก็ป่าวร้องไป ทุกคนที่เกลียดข้าพเจ้า ก็ซุบซิบกันถึงเรื่องข้าพเจ้า พวกเขาปองร้ายข้าพเจ้า เขาทั้งหลายกล่าวว่า มีสิ่งร้ายเข้าไปอยู่ในตัวเขาแล้ว เขาจะไม่ลุกไปจากที่ที่เขานอนนั้นอีก แม้แต่เพื่อนสนิทผู้ที่ข้าพเจ้าไว้วางใจ ผู้รับประทานอาหารของข้าพเจ้า ก็ยกส้นเท้าใส่ข้าพเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพระกรุณาข้าพระองค์ ขอทรงยกข้าพระองค์ขึ้น เพื่อข้าพระองค์จะตอบโต้เขา โดยข้อนี้ข้าพระองค์จึงทราบว่า พระองค์พอพระทัยข้าพระองค์ คือศัตรูไม่ได้โห่ร้องด้วยความมีชัยเหนือข้าพระองค์ ส่วนข้าพระองค์ พระองค์ทรงค้ำชูข้าพระองค์ไว้ เพราะความสัตย์สุจริตของข้าพระองค์ และทรงตั้งข้าพระองค์ไว้ต่อพระพักตร์พระองค์เป็นนิจ สาธุการแด่พระยาเวห์ พระเจ้าแห่งอิสราเอล ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล อาเมนและอาเมน
ในพระธรรมสดุดีบทที่ 41 ข้อ 1 ถึง 13 ตอนนี้ได้ให้หัวข้อว่า แม้จนและยากไร้ แต่แน่ใจพระเจ้าทรงรักษาและค้ำจุน อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะพบกับ เนื้อหาสาระที่พูดถึง ใครก็ตามเนี่ยที่ดูแลเอาใจใส่คนจนผู้นั้นเป็นสุข อันนี้เราเห็นภาพนะครับ พระเจ้าทรงให้ความสำคัญกับคนจนคนยากไร้ ในขณะที่โลกเนี่ยซึ่งกำลังมีการแข่งขัน โลกที่มีความเหลื่อมล้ำ คนที่ได้รับเกียรติคนที่ได้รับการยกย่องก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเป็นคนที่มีเงินมีทรัพย์สินต่างๆมากมายแต่ใครล่ะที่จะดูแลคนยากจนและยากไร้อันนี้ก็คือพระทัยของพระเจ้าที่ให้ความสำคัญกับคนจนและคนยากไร้ พระเจ้าจะเป็นผู้ช่วยเขาในวันแห่งความยากลำบาก แน่นอนเราพบว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำเนี่ยคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือคนจนและคนยากไร้ที่ดูเหมือนว่าเขาขาดแคลนการช่วยเหลือความช่วยเหลือจะไปไม่ถึงเขาเขาจะเป็นคนที่ถูกมองข้ามละเลยไปแต่ถึงกระนั้นก็ตามพระเจ้าทรงยืนยันนะครับพระเจ้าจะเป็นผู้ป้องกันรักษาและอวยพรให้คนเหล่านั้นได้รับการช่วยเหลือได้รับการช่วยกู้ให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากถึงแม้ว่าเราไม่สามารถขจัดความจนออกไป ให้หมดสิ้นในโลกนี้ก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามเราเรียนรู้ที่ว่า พระเจ้าทรงรักคนที่ห่วงใยคนจน ผู้นั้นจะได้รับพระพร และพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงดีนะครับว่าเมื่อเขานอนเจ็บพระเจ้าทรงค้ำจุนเมื่อเขาป่วยไข้พระเจ้าทรงรักษาจึงเป็นคำที่ให้ความรู้สึกที่ดีนะครับ ถ้าคนที่เคยเข้าโรงพยาบาลจะรู้สึกถูก ทอดทิ้งโดดเดี่ยวเดียวดายมากนะอยากจะให้คนมาเยี่ยมโดยเฉพาะในช่วงที่เราต้องกักกันตัวเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปเยี่ยมใครได้ด้วยเหตุนี้จึงเป็นความรู้สึกที่โดดเดี่ยวเดียวดายถูกทอดทิ้งแต่พระเจ้าเป็นผู้ที่รักษา พระเจ้าเป็นผู้ที่ค้ำจุนในยามที่เขาเจ็บไข้ในยามที่เขาเจ็บป่วยเขาได้รับการสัมผัสแตะต้อง ด้วยพระคุณความรักของพระเจ้า และเมื่อใครก็ตามที่ทำบาปเนี่ยเมื่อเขาสำนึกตัวเนี่ยพระเจ้าก็จะทรงพระกรุณาทรงรักษาเห็นไหมครับว่าบาปก็ทำมาซึ่งความบอบช้ำในจิตใจบาปก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราปวดร้าวในชีวิตด้วยเหตุนี้พระเจ้าทรงพระกรุณาที่จะเยียวยารักษาทุกคนที่สำนึกตัวทุกคนที่ขอการยกโทษอภัยให้กับพระเจ้า แม้ขณะที่มีคนเนี่ย กล่าวร้ายป้ายสีเราก็ตามเราจะอยู่ในสังคมที่เราถูกกระทำถูกใส่ร้ายป้ายสีต่างๆในความผิดที่เราไม่ได้กระทำเราเป็นเหยื่อ ของคนที่โจมตีเราก็ตาม แม้ทั้งคนใกล้ชิดก็ยังทรยศ อันนี้เป็นพระคัมภีร์ที่เจ็บปวดนะครับเมื่อเราดู ชีวิตของพระเยซูคริสต์ก็ถูกสาวกคนสนิททรยศต่อพระองค์เช่นกันอันนี้ก็เป็นบทเรียนให้เรารู้ถึงความเจ็บปวดที่อยู่ข้างในนะไม่มีใครทำให้เราเจ็บปวดได้เท่ากับคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา ก็ขอพระเจ้าได้ทรงช่วยนะผู้เขียนได้ ทูลขอว่าขอพระเจ้าได้ทรงช่วยอย่าให้ศัตรูเนี่ยชนะเขาได้ เขาเต็ม ล้อมไปด้วยศัตรูที่อยู่รอบตัวเขาอย่าให้ศัตรูมีชัยชนะต่อเขาแต่ขอพระเจ้าได้ทรงประทานชัยชนะให้กับเขาเพราะว่าเขาพึ่งพิงในพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงค้ำชูเรา ด้วยพระคุณความรักด้วยความสัตย์สุจริตของพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ตอนนี้ได้ให้เราเห็น ความสำคัญ ของการดูแลเอาใจใส่คนจนที่พระเจ้าทรงดูแลรักษาและค้ำจุนนะครับ เรามีบทเรียนที่สามารถนำไปใช้ได้ทั้งหมดอยู่4ประการด้วยกันนะครับ ประการที่1คนจนคนยากไร้มักจะถูกคนมองข้ามและละเลย แต่พระเจ้าไม่ได้มองข้ามละเลยคนเหล่านั้น พระเจ้าทอดพระเนตรดูพระเจ้าสนใจคนจนคนยากไร้ คนที่มีปัญหาคนที่มีความทุกข์มนุษย์อาจจะละเลยมนุษย์อาจจะไม่ให้ความสนใจ มนุษย์อาจช่วยเหลือเขาได้ไม่มากแต่พระเจ้าจะเป็นที่พึ่งจะเป็นความหวังจะเป็นกำลังใจให้กับคนจนคนยากไร้นี่คือพระสัญญาของพระเจ้านี่คือพระคุณของพระเจ้า ประการที่2นะครับใครก็ตาม ที่ดูแลคนจนคนยากไร้ เขาจะได้รับพระพรแห่งการให้พระพรก็จะมาถึงเขา ผู้นั้นที่เป็นผู้ให้หลายครั้งเราเห็นนะครับมีคนมากมายเนี่ย เขาได้ช่วยเหลือดูแลคนยากไร้ จิตใจเขาเต็มไปด้วยการให้ยิ่งให้ยิ่งได้รับพระพร ผู้ให้ย่อมมีความสุขยิ่งกว่าผู้รับหลายครั้งทีเดียวเราเป็นผู้รับเรามีความสุขใช่ไหมครับแต่เมื่อใดก็ตามเราเป็นผู้ให้ความสุขก็จะทวีคูณ นั่นคือความสุขแห่งการให้เขาได้ให้สิ่งดีเขาได้ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนจนคนยากไร้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ยิ่งในช่วงที่เราอยู่ในวิกฤต นะสุขภาพร่างกาย เราต้องกักกันตัวก็จะมีสังคมเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สังคมมีการให้เกิดขึ้นในทุกคนทุกแห่ง ที่เกิดขึ้นนะครับ ประการที่3พระเจ้าทรงใช้คนที่รักพระองค์ดูแลเอาใจใส่คนจนใครก็ตามที่จะบอกว่ารักพระเจ้า บอกว่ารักพระเจ้าสิ้นสุดจิตสุดใจจงรักเพื่อนบ้านของรักตัวเอง การที่ออกไปรักเพื่อนบ้านรักตัวเองก็เริ่มจากคนที่มีความต้องการ คนที่ยากไร้คนจนเหล่านี้ต้องการความช่วยเหลือให้ไปแสดงความรักต่อคนเหล่านี้การแสดงความรักต่อคนนี้ก็เป็นผลจากการที่เรารักพระเจ้าสิ้นสุดจิตสุดใจ ก็จะเป็นผลทำให้เรารักคนอื่นเหมือนอย่างที่เรารักตัวเองเราได้แสดงความรักคนอื่นเราได้หยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคนจนและคนยากไร้ ประการที่4สังคมเนี่ยจะน่าอยู่ขึ้นเมื่อเราดูแลกันและกันด้วยความรักของพระเจ้า สังคมทุกวันนี้เราเห็นว่ามันไม่น่าอยู่ใช่ไหมมันเต็มไปด้วยภัยพิบัติมันเต็มไปด้วย ความชั่วร้ายต่างๆแต่มันจะน่าอยู่ขึ้น เมื่อเราได้ดูแลกันและกันด้วยความรักที่มาจากพระเจ้าความรักที่มาจากพระเจ้าจะช่วยทำให้เราเรียนรู้ที่จะไม่เห็นแก่ตัวเรียนรู้ที่จะให้เรียนรู้ที่จะช่วยเหลือกันและกันด้วยความรักของพระเจ้าก็ขอให้ความรักของพระเจ้าได้ขับเคลื่อนออกจากชีวิตของเราไปสู่คนอื่นเป็นเหมือนสายน้ำเป็นเหมือนพระพรที่หลั่งไหลไปยังดินแดนที่เหือดแห้งไปยังคนยากไร้คนขัดสนที่ถูกสังคมมองข้ามและละเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ พระเจ้าได้ทรงหนุนจิตชูใจเราทุกคนในวันนี้นะครับ ก็ขอฝากข้อคิดหนุนใจ ไว้นะครับว่าคนจนยากไร้ถูกไล่ล่าแต่พระเจ้าทรงรักษาและค้ำจุน ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน สาธุการแค่แต่องค์พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระคำของพระองค์ที่หนุนจิตชูใจเราทั้งหลายที่จะดูแลใจใส่คนจนเพราะพระเจ้าทรงรักคนเหล่านั้นพระองค์ปรารถนาให้คนเหล่านั้นได้รับการช่วยเหลือได้รับการช่วยกู้ด้วยความรักที่เรามีต่อพระเจ้าก็ขอให้ส่งผลออกมาเป็นสิ่งที่เรากระทำเพื่อถวายเกียรติพระองค์และสำแดงความรักของพระองค์ให้กับทุกคนจึงอธิษฐานทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับทำกิจกรรมที่จะแสดงความเห็นพิมพ์ใต้คลิปว่าตลอดทั้งปีเนี่ยได้รับสิ่งดีได้รับบทเรียนอะไรที่จะนำไปใช้ในชีวิตของตัวเองครับท่านอาจจะเป็นผู้หนึ่งนะครับที่มีโอกาสได้รับรางวัลที่ทางรายการได้จัดเตรียมไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง CGNTV ไทยด้วยกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ